Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it.
ไป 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 วู้ ไป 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 วู้
ลำนั้นเขานึกว่าเราอัดปาก
อ่ะ
ไปดูข้อเลยเนาะหมายสิไม่เข้าเนาะ
ไปคอกเลยไปคอกเลย
ประคอง
โดนแล้ว โดนแล้ว เดี๋ยว ว่าแล้วจะปิดงานเท่าไหร่ฮะ โดนเหมือนกัน
บอกแล้วมันจะกัดเลย
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ป้อมโดนแล้วนะครับผม นะป้อมโดนแล้วอย่าไปนึงสายเอานี่มา เอาสวิงมา สวิงมา โยนสวิงมาเลยโยนมาเลยโยนนี่เลย ค่อยๆค่อย
ล้างไว้ล้างรับล้างล้างล้าง
ๆโอเค สวย เฮ้ย หัวแต่เปลี่ยนเบ็ด ว่าแล้วมันจะเอา
เอาบอกแล้วดีอย่างเงี้ย
นะ โดนครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยใจเย็นช้าช้าช้า
สับประหลาดสับประหลาด
ค่อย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  เดี๋ยว บอกไอ้ตัวนี้สวย
บอกแล้วมันจะเอา
เดี๋ยว
สับประหลาดนะครับ
โอ้กดระวัง
ล้างขึ้นมาล้างล้างช้าล้างช้าล้างช้าตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่
ระวังระวัง ค่อยค่อยค่อย ค่อย
อยู่แล้วอยู่แล้วอย่าล้างอย่าล้างขึ้นแห้งเด้อ ประคองประคอง โอเค สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง
ร้อยครับ 4ครับ4กว่ามา1 2 3 โย
4 5 โดนน้ำเหรอ
โดดน้ำนี่รออะไรอ่ะ
โอ้ครับครับผม
เอ้ยกูจะเปลี่ยนเบ็ดว่าแล้วเบียร์การมั้ย
ป้อมเนาะ อย่าไปเปลี่ยนตอนนี้ปลาจะเอา
โอ้โห
เขาบอกแล้วว่าปลามันจะเอาแล้ว
กูจะเปลี่ยนเบ็ดอ่ะ เข้าไหนนะ
เอาตา
โอ้ลูกกระตาเลย
ตอนนี้ทำคอนเทนต์หรือเปล่า
หมายถึง
โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยว ครับนะ
เฮ้ยสุดยอดครับสุดยอด
ทำตามสัญญาครับผม กูแม่งเลยไม่น่าเลย
ไม่น่าไปเปลี่ยนเหยื่อ
ไม่น่าเปลี่ยนเบ็ดเลยว่าเบียร์การจะเก็บงานไง
ก็บอกแล้วว่าลูกดีแต่มันจะเอาแล้ว
จะเอาไม่จะเอาเหยื่อที่มันลงเร็วไปเก็บงานมา
แม่นอยู่ลอยแล้วไง
อ่ะโอเคครับผม
โอเคครับ
ก็
เรามีคอนเทนต์แล้วนะครับ
เรามันสัจจะครับผม สัจจะ ไม่มีหมูโจรได้ป่าวะ
<laughs>
โอ้ยผม
อุ้ยมันดู
ยังอยู่มันมีคู่
ตัวคู่มัน
มีคู่
ปล่อยไปเลยไม่ต้องนั่นแล้วปล่อยไปเลยตัวนั้น
มี5ตอนนี้อุ้ย
เอาขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเอามาดู5มีครับ
5เกือบ6อ่ะ
5กว่า
สันแล้ว
โอเค
โอ้โห
นะครับ ผมจะทำตามหน้าที่
อ่ะเดี๋ยวผมกดปลาก่อนนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึง
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอนี่ก่อน
สุดยอด
แป๊บนึงถือก่อน เดี๋ยวครับ เพิ่งปลดนะเพิ่งปลดเหยื่อนะ
ครับ ขึ้นแล้ว
ส่งงานกัน ส่งงานแป๊บนึง
ยังเข้าอยู่
แต่พวก โทรศัพท์ถ่ายยัง
ใช่ครับ
น้าป้อมถ่ายหน่อย
ได้ครับ
เพิ่งเอาเหยื่อออกนะ
gripper ไหม
ไม่ต้อง
โอ้ย
นี่แล้วระดับ
มันเลงแล้วไงของพี่ป้อมมันเลงไว้แล้วไง
นะ
เห็นไหมพี่ป้อมมันรอบก่อนเห็นไหมที่ผมบอกว่า
อ่า
อย่าเปลี่ยนแล้วมันเลงแล้ว ลูกดีดบอกเลยเตรียมรอ โอ้โห6หรือ 7 เนี่ย
แหมตบมันตบ อาปากเลยลูก
6หรือ7เนี่ย
อาปากหน่อยอาปาก อาปากเลย
มี7อ่ะ อ๋ออ้วนตุบเลย
โอเค
โทรศัพท์ร้อนทำอะไรไม่ได้
เอาคอนเทนต์เข้าตาแล้วตอน
แต่พูดได้ไหม ทริปเขื่อนห้วยหลวงก็จบไปแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะ สำหรับทีมงานที่ผมมาวันนี้นะฮะก็มีผมน้ำมนต์ฟิชชิ่งนะครับผมแล้วก็มีน้าป้อมลีโอนะครับ แล้วก็ไต่ปุ๊ไต่แต่งนะครับผมนะฮะ
แต่งอุดรครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็มีผลงาน1แต้มนะครับผมนะฮะเพราะว่าปลาค่อนข้างเยอะปลาจิบแล้วก็ปลาคอกเยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะมีสนมเข้ามากวนก็เลยทำให้เราตีค่อนข้างลำบาก เวลาเขาขึ้นเขาก็จะเข้าไปในป่ามันก็เลยค่อนข้างติดตามยากหน่อยนะครับผมในวันนี้ก็มีผลงานนะครับ1แต้มแต่อาจจะไม่ได้เห็นตัว ขออนุญาตดูตัวหนะครับ ปล่อยได้ไหม
ได้ครับ
ยังไงอะ ยังไง ยกไหม
จึ๊บ
แป๊บนึง
ต้องยก
อ่ะยก
อีกหน่อยหนึ่ง
อ่ะ
อึ๊บ
มันใหญ่จัด
นี่ปลามันไซส์สวยนะครับ ตัวนี้เป็นผู้ครับตัวผู้ ได้มาช่วงเที่ยงบ่ายๆนะครับผมนะครับ ว้าว สุดยอด การนี้เป็นผลงานของน้าป้อมลีโอนะครับผมนะฮะก็ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ทุกท่านนะครับผมนะเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะฮะก็ เป็นแมตช์ ชิงว่าใครได้ปลา1แต้มก็ต้องมี2คนที่จะต้องโดดน้ำนะครับ ซึ่งวันนี้ผมกับไต่ปุ๊ ได้โดดน้ำอย่างเป็นตัวอย่างนะครับผมนะฮะ ก็ ฝาก เพื่อนๆพี่น้องนะครับผมนะฮะน้าๆนักตกปลานะครับผมนะฮะถ้าสนใจนะครับในทริปนี้นะครับผมนะฮะในเขื่อนห้วยหลวงติดต่อได้ข้างล่างเลยนะครับผมที่ไต่ที่เบอร์โทรไต่ปุ๊กับไต่โยนะฮะสองพี่น้องไต่แต่งนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรมาให้ข้างล่างเลยนะครับผมครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะจบคลิปเขื่อนห้วยหลวงไปแล้วนะครับ ต้อง กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผมนะฮะแล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะลาไปในวันนี้นะครับเอ้า
สวัสดีครับ
น้าป้อมน้าป้อม โอเคครับผมนะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะฮะในช่องน้ำมนต์ฟิชชิ่งนะครับผมนะฮะไต่ปุ๊ไต่แต่งครับผมน้าป้อมลีโอครับ สุดยอด
ชุ่มฉ่ำครับ
ของจริงครับของจริงครับอันนี้ของจริงครับผมนะฮะไปโอเคครับผมสวัสดีครับ